เลี้ยงแมวแมวต่อให้มันแบบจะเฉยเฉยชาชาบ้าง แต่มันไม่ทำร้ายเรานะ จริงโอ้แต่เลี้ยงคนเนี่ยเลี้ยงไม่อิ่มก็ไม่ได้นะคะเลี้ยงไม่ดีก็ไม่ได้เลี้ยงดีเกินไปก็ไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่กลัวที่สุดเลยก็คือเลี้ยงคนไม่เอา ขนาดบางคนเราคิดว่าเราไว้ใจได้นะแต่ก็ไว้ใจไม่ได้ ฉะนั้นสิ่งที่กลัวที่สุดนะสำหรับดิฉันนะในชีวิตคือการเลี้ยงคน ขนาดเราเลี้ยงดีนะนะเราไปไหนเราไปนั่น เรากินไหนเราให้กินอันนั้น <coughs> ให้ดีเลี้ยงดูปูเสือดีมาก support ทุกอย่าง ให้เงินให้ทองแบบเราไม่ได้เอาเปรียบอะทำงานกับเราอะ เรากินอันไหนเขาได้กินอันนั้นนะ เราอยู่แบบไหนเขาได้อยู่แบบนั้นนะเออเรานอนแบบไหนห้องพักที่โรงแรมเรานอนแบบไหนเขาได้นอนแบบนั้นนะ ไปไหนไปกันเที่ยวไหนเที่ยวกันกินไหนกินกันเราออกให้หมด เงินเดือนคนเงินเดือนเรา support หมด นะ <coughs> แต่ก็นั่นแหละดีก็มีค่ะแต่ว่าไอ้ที่ไม่ดีก็มีแต่มันนั่นแหละธรรมดาของโลก มนุษย์จิตใจคนมันสุดแล้วแต่ ว่ากันไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นก็เลยถือคติว่าโอเคดีก็เลี้ยงค่ะ ไม่ดีก็ แยก ต่างคนต่างอยู่ คิดแค่นี้นะแต่ไม่ได้ว่า อาฆาตพยาบาทอะไรใครไม่ทำนะ โดยสุดท้ายแล้วเพราะโดยสุดท้ายแล้วเราก็ต้อง save ตัวเรา save ตัวเราเพราะเราทำงาน